จากเมื่อวานนี้ก็ได้ ให้ ข้อมูลพวกเราถึง บรรยากาศ ความเป็นอยู่ ที่อยู่ เวียดนามตอนเหนือ นี่ก็จะอยู่ ในส่วนที่ ระดับสูงกว่าประเทศไทย ฮานอยนี่ก็สูงในระดับ ที่ สูงกว่าประเทศไทยนิดเดียวอย่างนิดเดียวคำว่านิดเดียวนี่ก็น่าจะสักประมาณ 50 ถึง 100 กิโลเมตรนะถ้าเปรียบเทียบระดับความสูง ของตำแหน่ง จากเปรียบเทียบ จากเส้นศูนย์สูตรเหนือกว่าประเทศไทย ถ้าเรากำหนดเป็นแบบ ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย เชียงราย ฮานอยนี้ก็จะอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปทางเหนือ มากกว่าสัก100 กิโลเมตร โดยประมาณเนี่ยนะ บรรยากาศของอุณหภูมิก็น่าจะ ค่อนข้างคงที่นะจ๊ะคงที่ก็คือก็จะเย็น จากอิทธิพลของทะเลนั่นแหละ ทะเล ที่อยู่ ทะเลแปซิฟิก ก็มีความ อบอุ่น ผลลัพธ์ก็ แม้ว่าในช่วงนี้อาจเป็นช่วงฤดูหนาว แต่บรรยากาศก็จะไม่หนาวเย็นมาก ใน เวียดนาม ตอนเหนือ ที่ฮานอยเมือง เป็นเมืองหนึ่งของเวียดนาม แล้วก็ดูรายละเอียดบอกว่า อาหารที่ ไป รับประทานก็เลือกอาหารที่เป็นร้านที่ทำอาหาร จากพืชจาก แล้วก็ได้ทราบ เป็นข้อมูล เบื้องต้นว่า เป็นกลุ่มที่ ไม่ทานเนื้อสัตว์ กลุ่มที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ที่บอกว่า ทานแบบเจอย่างเงี้ยจ้ะ อาหารแบบเจเขาก็จะมีกำหนด พืชบางชนิด ก็จะไม่เอามารับประทาน ผลรวมๆก็รับรู้ได้ว่าอาหารอร่อยนั่นแหละจ้ะ ตามรูปแบบของ วัตถุดิบที่มีในพื้นที่ แล้วก็ได้ข้อมูลว่า ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็นิยมอาหารที่มาจากซากสัตว์เยอะเลยล่ะ ก็เป็นแบบนี้ในแต่ละ พื้นที่ในโลก ก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ ในยุคนี้ ซึ่งเป็นยุคของบูชายัญมนุษย์สัตว์สิ่งของ ก็ทำให้เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ยุคของ มิจฉาอาชีพ5ลักษณะจ้ะ ที่ทำให้เกิด ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเกิดการรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นอย่างนี้ ก็เกิดจากกิเลสนะครับบังคับ ที่บังคับได้ก็เพราะว่ากิเลสได้เข้าไปแทนพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ โดยตามปกติแล้วเนี่ย มนุษย์สัตว์สิ่งของนี่ มี BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด สัตว์เนี่ยสามารถพูดได้จ้ะ แล้วก็ มนุษย์สัตว์เนี่ย ยังสามารถรู้ถึง อดีต ได้ด้วยจ้ะ อดีตของการมาเกิดก็รู้ได้ด้วยบารมีนั่นแหละจ้ะ ก็คือรู้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ว่ามีอะไรบ้าง การเกิดแก่เจ็บตายที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสทำให้เกิดสร้างมนุษย์สิ่งของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรก็รู้ด้วย รู้เห็นหมดเลย แล้วด้วยตอนนี้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ขยายพื้นที่ได้ก้าวหน้ามากขึ้นจากเดิมนิพพาน ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเคยถูกกิเลสทำให้มีขนาดเล็ก เล็กมากกว่ากิเลส BARAMI 30 ทัศนี้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ผลรวมก็ได้ขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเข้าสู่พื้นที่ของนิพพานกิเลสอ่ะนิพพานกิเลสก็คือนิพพานของ อกุศลธรรมานิพพานของอัพยากตธรรมา ที่เป็นหลักๆของนิพพานในสาม นิพพานเนี่ย นิพพานของเราเนี่ยเป็นนิพพานกุศลธรรมา เป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การขยายขนาด ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศเข้าสู่ พื้นที่ของนิพพานกิเลส ทำให้รับรู้ได้ถึงกิเลสที่มีอยู่มากขึ้น และกิเลสก็อยู่ในช่วงที่ถูก BARAMI 30 ทัศ ดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดจ้ะ แล้วก็ได้ธาตุใหม่ๆมาเป็นของ BARAMI 30 ทัศเนี่ยมากขึ้น นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ ขยายเข้าสู่พื้นที่ของกิเลสมากขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ยังไม่ได้ใหญ่เท่าเดิม ที่มีขนาดเท่าๆกันกับ นิพพาน อกุศลธรรมานิพพานอัพยากตธรรมาซึ่งเดิมเริ่มแรกๆที่ยังไม่ได้เบียดเบียนกันมากแบบอย่างนี้เนี่ย ขนาดแต่ละนิพพานสามนิพพานมีขนาดเท่าๆกันจ้ะ ดังนั้นณตอนนี้นิพพาน BARAMI 30 ทัศ ก็ยังมีขนาดเล็ก กว่านิพพาน ของ อกุศลธรรมา นิพพานอัพยากตธรรมาซึ่งเขา ทำให้นิพพานเรามีขนาดเล็กอ่ะ เราก็ยังขยายขนาดจะไม่ได้เท่าเดิมเลย กิเลสก็ เข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้อยู่ตาม ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก็เป็นโอกาสให้ BARAMI 30 ทัศ ได้ดึงดูดบ่อเกิดกิเลสที่มีอยู่ในทุกที่ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเนี่ยทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์คนนกยูง นำให้เรา ให้ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ให้เป็นพื้นที่ของ BARAMI 30 ทัศ เกิดเป็นชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้เกิดขึ้นจาก ดังนั้น ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย ท่านนำให้เราดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่านนำให้หยุด ให้นิ่งให้เฉย ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าแทนพื้นที่กิเลสที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สิ่งของจ้ะ ท่านนำให้หยุดนิ่งเฉยนะจ๊ะ ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดธรรมทั้งหมดดึงดูดบ่อเกิดกิเลส ให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ ท่านไม่ได้บอกให้ไป กำกับกำหนด ไปมุ่ง ที่จะ บังคับควบคุม ให้สิ่งต่างๆ ดำเนินไป ซึ่งวิธีการที่ไปกำกับบังคับควบคุมต้องการให้เกิดเป็นสิ่งต่างๆนั้นน่ะ นั่นน่ะเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆเลยจ้ะ ถูกกิเลสหลอกต้มให้ทำอย่างนั้นน่ะ โดยไม่ได้ทำตามที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมจิโยกุญญาจารย์มหาราชเบศกาเป็นนันทิยุ ท่านบอกว่าให้หยุดนิ่งเฉยจ้ะ ท่านไม่ได้บอกให้ไปกำกับให้ไปมุ่งที่ว่าจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ฮะ กิเลสหลอกต้มจ้ะ ให้ไปมุ่งให้ไป ภาวนา ให้ไปอยากจะได้ เข้าถึง ในสิ่งที่กิเลสเขาหลอกต้มให้ไปหาจ้ะ ไอ้สิ่งที่ไปถึงก็คือกิเลสล้วนๆเลยนะจ๊ะนะ ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานท่านแนะนำมาบอกว่า อย่าไปทำอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ย ที่บอกว่าเป็นเรื่องอจินไตยอ่ะ อจินไตยก็คือ เป็นเรื่องที่ กิเลส เขาหลอกล่ออยู่จ้ะ ให้มุ่งไปตามที่กิเลสเขาบังคับหลอกลวงเพื่อจะไม่ไป อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกมีสามทับพระเดชพระพุทธสุโด ซึ่งเป็นตำแหน่งหยุดนิ่งเฉยจ้ะหยุดนิ่งเฉยก็คือ หยุดนิ่งเฉยไง เอางี้ก็ได้จ้ะถ้าเราแบบเปรียบเทียบง่ายๆแบบลูกเนี่ย พ่อแม่ก็เลี้ยงดูลูกมาเรื่อยๆเลย แต่พ่อแม่นี่ก็ทำให้ลูก มี ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบครบถ้วนตลอดเลย ส่วนลูกเองเนี่ย ไม่ได้รับรู้ ว่าพ่อแม่ดูแลไม่ได้รับรู้ว่าพ่อแม่ มีสมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบให้ ลูกก็ไปหาเองจ้ะ ซึ่งการไปหาเองด้วยความเป็นลูกเนี่ย ก็ถูกกิเลสหลอกต้ม ให้ไปตามเส้นทางของกิเลสอะฮะ โดยกิเลสบอกว่าทำตามวิธีของกิเลสเนี่ยแล้วเดี๋ยวได้ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชีวิตเป็นยังอยู่ก็ไม่ได้ พึ่งพาอาศัยพ่อแม่ ก็ถูกกิเลสหลอกลวงให้ไปพึ่งพาอาศัยกิเลสนั่นแหละจ้ะ ชีวิตก็ทุกข์ระทมสมสารล่ะเพราะว่ากิเลสเขาเป็นรูปแบบของ ทำให้หลับไหล ทำให้เสื่อมสลายแล้วชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะ เราติดตามเรื่องราว ในแต่ละวันนี่นะเรารู้ข้อมูลชัดเลยว่า ตอนเนี้ย ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธโลมากขึ้น จึงทำให้เห็นกิเลสได้ชัดขึ้นเลยจ้ะ เขาปรากฏขึ้นชัดชัดชัดขึ้นไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เนี่ยเราก็ รับรู้ได้จากเพื่อนๆนี่แหละจะมีข้อมูลขึ้นมาเรื่อยๆเลย ถ้าเป็น ทางโลกเขาเรียกว่าเห็นหางที่โผล่ออกมาคำว่าหางที่โผล่ออกมาคือ เขาหลอกลวงว่าเขาเป็นมนุษย์ แต่จริงแล้วเขาไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นอมนุษย์ คำว่าหางที่โผล่ออกมาเนี่ย เป็นการบอกถึงว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อ่ะ เขาเป็นอมนุษย์ก็คือเขาอ่ะ เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส เขาไม่ใช่เป็นชาวศิวิไล เนี่ย โดยเขาหลอกลวงต้มตุ๋นว่าเขา ได้ทรัพย์สมบัติ โดยวิธีการที่กิเลสหลอกลวงว่าให้ทำตามแบบที่กิเลสบอกแล้วได้ เนี่ยเป็นอย่างนี้จ้ะ แล้วการที่ ไปทำ ในเรื่องที่เป็นอจินไตยในเรื่องที่กิเลสเขาหลอกล่อไว้นะ ก็จะ อยู่ใน รูปแบบของการหลับไหลแหละ รูปแบบของการเสื่อมสลายเลย ซึ่งรูปแบบนี้เขาเรียกว่าบ้าจ้ะ ก็คือเป็นบ้านั่นเองถ้า ไปยุ่งกับเรื่องอจินไตย แล้วก็เรื่องอจินไตยเนี่ย สำหรับ ผู้ที่ ให้ร่างกายเป็นพื้นที่ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธโลก ก็คือ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่หยุดนิ่งเฉยอย่างเงี้ยจ้ะ หยุดนิ่งเฉยเป็นยังไง ก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละจ้ะก็ธรรมดาจะไม่ได้ ไป ท่องบ่นภาวนาไม่ได้ไป มุ่ง อยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยาก เข้าถึงแบบนั้นแบบนี้อะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะ เป็นอาการอย่างเงี้ย ที่บอกว่าเป็นเรื่องจิตใจเพราะว่าอะไรเพราะผู้ที่ถูกหลอกก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่เคยไปถึง สิ่งที่กิเลส เขาหลอกอ่ะ คือไม่เห็นที่สุดว่าเป็นเรื่องของกิเลสเขาไง อ๋อแล้วก็มีต่อด้วยจ้ะยุคนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ด้วยว่า เขาจะบิดเบือน คำสอนของครูบาอาจารย์ด้วยจ้ะ ในยุคนี้นะ ในเรื่องที่ท่านบอกว่าเขาจะบิดเบือนคำสอนด้วย ที่พวกเรารู้กันมาหลายปีแล้วใช่ไหมจ๊ะ ที่เราทราบจากครูบาอาจารย์ ท่านบอก ตั้งแต่ท่านตอนที่ท่านไม่ได้อยู่ ปรากฏให้เห็นร่างกายท่านอ่ะไม่สามารถเข้าถึงได้เหมือนเดิมแล้วไง แบบเดิมที่เราได้เจอท่านจะไม่เป็นอย่างนั้น นั่นนะท่านได้บอกไปแล้ว ว่า ต่อไปเขาจะบิดเบือนคำสอนของ ท่าน ก็คือบิดเบือนคำสอนของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเลยจ้ะบิดเบือนคำสอนยังไง ก็ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านไม่ให้ไปเอาซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเขาก็บิดเบือนว่าเอามาได้เลย เพราะว่าซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเลยทำให้เกิดซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของการเกิดแก่เจ็บตายมันก็คือ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสเนี่ย กิเลสหลอกลวงให้เข้าสู่แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสก็เลยเอาซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ แล้วก็ลงรายละเอียดไปด้วยว่าให้ปฏิบัติ แบบที่ไม่ให้ไปพึ่งพาอาศัย ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสไม่ให้เคารพบูชาศูนย์กลางดวงกลมประตูแรกสามทัพพระเดชพระคุณพุทธสโร ให้ไปพึ่งพาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส หลอกลวงให้ไปให้เวลากับกิเลสนั่นเขาเรียกว่าเวลาของกิเลส เขาเรียกว่าแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ชีวิตทุกระทมสมสารเลยครับอันนี้ เขาก็ หลอกลวงต้มตุ๋นกันข้างในนั่นเลยจ้ะ หลอกลวงต้มตุ๋นกันเลยอ่ะ call center อย่างนั้นเลยอ่ะ เป็นแก๊งเลยอ่ะ <laughs> คือยังไงดีอ่ะ ก็คือเราว่าไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะเนี่ยเขาว่าจากข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ เขาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะกิเลสเขาให้เป็นอย่างนั้นไง แล้วเขาจะไม่รู้ตัวด้วยจ้ะ กิเลสเขาก็จะให้กลุ่มกันไว้ล่ะเพื่อให้เกิดการแตกแยก เพื่อให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกัน ให้เป็นอมนุษย์ตลาด แล้วก็เป็นเดรัจฉานเปรตสุรกายนรกโลกันนะ แล้วก็วนเวียนมาเอาสร้างรู้สัตว์สิ่งของมากินนั่นแหละจ้ะ เอามาเป็นทรัพย์สมบัติเป็นสี่โบราณทั้งเหลือทั้งอย่าง เนี่ยเราไปสังเกตนี้ได้เลยจ้ะ เป็นอย่างเงี้ย เขาเป็นของเขาอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ ว่าส่วนไหนเป็น แผนผังสำเร็จเวลากิเลส ซึ่งเราก็จะต้อง ไม่ไปอยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปุสจันทสโรแผนผังสำเร็จเวลาบริษัทพระเดชคุณปุสจันทสโร BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปุสจันทสโรก็ทำให้เรา เป็นบรมเศรษฐีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจากมีรัตนเจ็ด เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรร่วมกัน กับ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่